สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ลูกศรอีกแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนเนาะมาชมเจ้าตัวรถ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้ จดทะเบียนปี 2017 นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูโฉมกันดีกว่า รุ่นนี้นะคะเขาให้โฉมหน้านะคะ ดูดุมากๆเลย แล้วก็ดูคมสวยเนาะเป็นแบบคิ้วขอบไฟเป็นแบบโครเมียมแล้วนะคะ พร้อมทะเบียนรถป้ายกรุงเทพอีกเช่นเคยเนาะ นะคะโอเค รุ่นนี้นะคะให้มาเป็นตัวสีเงิน นะคะล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย นะคะ โอเค ส่วนตัวกระจก พับอย่างเงี้ยนะคะ ตัวกระจกข้างเนาะก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้ว ขอบกระจกก็คือแต่งด้วยเป็นสีโครเมียมแบบนี้พร้อมติดฟิล์ม และ ติดกันสาดมาให้แล้วนะคะ เบ้ามือจับก็คือแต่งมาให้ เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค มาดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ ด้านท้ายนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะมีโลโก้แปะไว้ให้เรียบร้อยเลยก็เป็น สัญลักษณ์นะคะ รุ่นอะไรเนาะ พร้อมกับ คิ้วขอบโครเมียมแบบนี้นะคะ แต่งให้ยาวไปเลย ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่แบบถอยจอดเนาะไม่ถนัดนะคะ ก็คือสามารถที่จะดูเซ็นเซอร์ได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าให้ความรู้สึกหรูหรามากๆนะคะ นี่ในส่วนรุ่นนี้ก็จะมีแบบปุ่มพุชสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ภายในตกแต่งด้วยวัสดุ เป็นแบบหนังนะคะ คอนโซลหน้าเป็นสีดำตัดกับสีครีม ให้ความรู้สึกหรูหราแบบนี้เลย แม้จะเป็นมือสองเนาะแต่ว่าภายในสะอาดมากๆนะคะ คือ ดูดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของวิทยุเครื่องเล่นนะคะ MP3 เอาไว้ฟังเพลงเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอร์แบบแอร์ปรับมือ และรุ่นนี้ให้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะทางนี้เราก็มีคอนโซลกลางมีแบบแก้วน้ำวางของนะคะ ทั้งด้านข้างประตูและคอนโซลกลาง พร้อมพนักพิงมือและที่เก็บของแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีครีมนะคะ นี่นั่งสบายมากๆเลย บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะเป็น ขวัญใจของรถแท็กซี่ คนขับแท็กซี่มากๆเนาะเรียกได้ว่า เป็นรุ่นที่นั่งสบายมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะคะ นี่ผู้โดยสารส่วนใหญ่เนาะก็ จะ เห็นเป็นโตโยต้านะคะ เป็นรถแท็กซี่กันซะส่วนใหญ่ ด้านหลังนะคะก็คือมี ตกแต่งมาให้แบบนี้เรียบร้อยเลย เบาะสวยมากๆนะคะ จอดเทียบกับป้ายแดงเราไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นรถมือสองโอเค ค่ะ รุ่นนี้นะคะ สำหรับใครที่กำลังตามหา รถ ที่นั่งสบายในราคาประหยัดนั่งแบบ นั่งนานๆเนาะเวลาไปต่างจังหวัดหรือออกเดินทางนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่เมื่อยแน่นอน ลูกค้านั่งสบาย นะ สำหรับใครที่มองหาโปรโมชั่นดีๆนะคะ เต็นท์ของเราก็มีมาให้อีกเช่นเคยก็คือดาวเริ่มต้นที่0 บาทหรือไม่ใช้เงินดาวน์เลยก็มีนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ รายละเอียดอื่นๆ เราก็สามารถมาคุยหรือมาเลือกดูรุ่นอื่นหรือคันอื่นได้ที่เต็นท์ของเรานะคะ วันนี้ลูกศรขอฝากเจ้าตัวออติสตัวนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเช่นเคยนะ แล้วก็อย่าลืมถ้าอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะคะ ไม่สะดวกมาที่เต็นท์ก็คือแบบรับชมผ่านทางหน้าจอได้เลยเนาะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ที่ทางช่องทางนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้ลูกศรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ